วันนี้จะมาเล่นเกม One Piece
วันนี้เราจะมาเล่น map มารีฟอร์ด ไปช่วยหลุดข่าวกัน ปวดตัวแมวคนที่ ทหารเรือสินะ ไปกันเลย ไปปล้นหลุดขาว ไปถึงต้นก่อน วิ่งไปถึงต้นเลย เนี่ย โอเคได้แล้วดึงออกมาเลย สวยได้แล้วสินะ ไปจากฐานเรือ ฐานเรือนนาวันนี้เลยสันจัดการนายอิน หนูเขาจะสู้หนูเขาเองใช้พลันเลย ไปเนี่ยใช้บลูมบลูม นี่เป็นไง ทหารเรือเกมรถนี่โรสันไหนนะหนวดขาว จากค่ายทหารกันเลยหนวดขาวเพื่อไปช่วยเอสกัน เฮ้ยโทรศัพท์เป็นค้าน โปรดอย่าขาดเพื่อจัดการเอส ไม่ใช่จัดการเอสนะจัดการทหารเรือ จัดคำเลยทานเธอทำไมนี่นี่เป็นไง สั่นตัวไหมซะ เป็นต้นว่าเขาสวยโอชนะเดียวไปชนะเด้อ จัดการ เดี๋ยวเขาไปจัดการมันเลย ไปไหนใจพลันเลย นี่พลันฉันไปไหน ทำบุ้ม เป็นไงชนะแล้ว ในสุด
ช่วยหนวดขาวไว้ได้ เย่โปชนะแล้ว
ต่อไปไปเล่น map ซันนี่กัน ไปกันเลย Let's go ใช้ทุกคนเดิมผมใช้ทุกคนฝัดเข้าโลเหมือนเดิมผม ไม่เปลี่ยน ฝั่งเขามีลูฟี่กับโซโลอ่ะโอ้โหหมดไปเลยก็ตึง ฝั่งของซันจิกับซอปเปอร์ ทำมันเดิมไปเดินทนเกิน เดินออกมาเลย เย้ได้ทนได้ ไปเลย ไปเดินทนอีกอันหนึ่งคน ซอปเปอร์นะตามเจ้าทำฉันมาสินะ อุซบพี่นะ จัดการอุซบไปก่อน ดูมอุซบแล้วนี่ ไปไหนอุซบนี่มาดิฉัน ขาดนายที่ดีอุซบ ชอปเปอร์จัดการมัน นี่นามินะพี่ไหน ถ้าอยากรอดไปเอาฟี่มา จับโซโลแล้วเข้าหัวไปเอามาเลยฉันจัดการเอง
โอ้ชอบ นั่นเอาลูฟี่มาดีนะจบนามิ ข้านายที่ไม่อยากเอามาหรอกนี่เป็นไงฟันนายนะ นายช่วยนามิเหรอไม่ใช่ช่วยเหรอเจอลูฟี่แล้วสินะ โอ้ฉันเป็นลูฟี่ โอ้ ลูฟี่ฉันบอกแล้ว ฉันไม่ยอมหรอก เฮ้ย เอาไปก่อนที เป็นไงลูฟี่ขอ เจอพระเวียนหัวฉัน ไอ้สวยที่ตอนที่ลูฟี่มา ไม่ โอ้ลูฟี่
มาอาจทำให้ฉันรบนะลูฟี่เกโรไปซะนี่บลู ง่ายๆฉันตายเองลูฟี่สินะ แต่พวกลูฟี่ ฉันตายก็ไม่เป็นไรเพราะฉันมีใจเหี่ยวนี่เองจากการมันเลยใจเหี่ยวซูเปอร์ อาทำฉันมา วิตัดพี่นะจากการลูฟี่เลยโดนแน่ลูฟี่เอาตายแล้วแต่ปกปิโคโรบินสวยวิโคโรบิน วิ่งไปเลยวิ่งไปจัดการอุซบ ในเพนอุซบนี่ตอนฉันเพนอุซบนัดเดียวพอ ทีนี้ไปถึงทนเกินเลย ทนถึงสัน ทนถึงนานเกิน ไม่เป็นไรยังต้องได้ทนอยู่นี่ดอกอ่ะ นิ่งเลย ไปที่กลางเลย อีกทนหนึ่ง คนทำเดียว กับลูฟี่จากการลูฟี่คนนี้ลูฟี่นะโดนแน่ ลูฟี่ใส่พลัน โอ้กับเอว จากการมันตัวละครหุ่นสัน นี่เป็นไงลูฟี่นะโดนตุดนั่น นี่จะอีกเหรอ โคตร เก่งเลยโอ้ฉันโดนเอง มาอาจทำฉันนะ โดนเพียพลังสันเป็นไงเอานามิมานามิตายเฉย ลูฟี่นายโดนนี่สันจิ นี่โดนไปซะนี่สวย ไปถึงทนกัน วิ่งเร็วไปนี่กระจิด้วย นามิมาเองนะนามิตอนโดนนี่นามินามิรู้สิ เป็นไงนามิรู้ไปซะ นี่ลูฟี่มาฉันนี่คน มาช่วยดูวิไปเท่าเกนามิจัดการนามิคน ไม่ยอมนี่นะนามิตัวโดนไปซะ ไม่ได้ชนะนี่ ยิงทนใช่ไหมยิงทน กัสโลโยถึงเจอนายเดียว เป็นไงโซโลโอ้โหตานี้เพ แพ้จนได้โอ้โหจบเข้าไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า